จึงขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ตามที่ได้เกิดเหตุวาตภัยขึ้นในพื้นที่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อน บ้านเรือนชำรุดเสียหาย ตลอดจนเครื่องมือการประกอบอาชีพบอกและประมาณการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนดังกล่าว มาอย่างต่อเนื่องและบัดนี้การดำเนินการขออนุมัติการช่วยเหลือได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ตามผลการประเมินและที่ได้รับอนุมัติตามลำดับต่อไปค่ะ
ตามฤดูกาลตามฤดูฝนฟ้าฝนบ้านเรานะครับพี่น้องก็ประสบกับปัญหา แล้วก็ขอทำความสวัสดีนะครับพี่น้องผู้ประสบภัยทุกๆท่านนะครับก่อนนะครับวันนี้เนี่ย เราคงจะใช้คำพูดว่าแสดงความยินดีพ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยพิบัตินะครับเรียกว่าปีนี้หนักหน่วงทีเดียวนะครับเราพอที่จะได้ทุเลาไปนะครับ พี่น้องก็ต้องมาเจอแล้วแต่ว่าคลื่นลมแรงขึ้นนะครับพัดเอาจนอีกอีกวันหนึ่งอีกกิจกรรมหนึ่งนะฮะที่เทศบาลด้วยความตั้ง มั่นคงนะครับแล้วก็ขอให้ต่อสู้นะครับขอให้มีความเข้มแข็ง ที่พี่น้องเคารพนับถือนะครับได้โปรด
นะครับว่าทีนี้นี่ได้มีการช่วยเหลือแล้ว นะครับก็จะบันทึก คนที่สองครับ ครับคนที่สามครับ บัตรคิวยังไม่ต้องส่งนะครับยังไม่ต้องส่งถือไว้ ครับท่านต่อไปครับ เดินเลยครับ โอเค ครับ โอเคนะครับเอาสมุดไป นะครับเอาสมุดไปแล้วก็เอาบัตรประชาชนไปกันเบิกออกทางบัตรหรืออีเบิกขี้บาทขี้สตังค์กะสุดแล้วแต่ก็
เตรียมหลักฐานมาด้วยนะครับบัตรประชาชนนะครับบัตรประจำตัวประชาชนเตรียมมาด้วยนะครับถูกต้องของเอกสารนะครับจะได้ไม่ มีปัญหาเกิดขึ้นในภายหลัง ก็ทางผู้บริหารเทศบาลนะครับซึ่ง เราไม่ได้ทอดทิ้งแต่เราก็ ทำอย่างเต็มที่นะครับเพื่อท่านนายกเทศมนตรีเมืองสิงหนครนะครับ กระบวนการอาจจะ ติดขัดเล็กน้อยนะครับทั้งนี้ต้องใช้เวลาพอสมควรนิดนึงนะครับ วันนี้อาจจะ อาจจะไปขึ้นเงินไม่ทันเนาะ
อันนี้แต่ส่วนใหญ่เป็นเป็นกระบงกระเบื้องแล้วก็มีกระแต
ส่วนท่านที่ตอนนี้เรากำลัง เร่งที่จะ ทำการจะต้องถูกต้องนะครับจะต้องถูกต้องจะผิดพลาดอะไรไม่ได้ นะ อยากจะถ่ายรูปร่วมกับท่านนายกเทศมนตรีนะครับก็ สามารถที่จะ ถ่ายรูปร่วมกับท่านนายกเทศมนตรีได้เลยครับ
ด้วยสถานการณ์นะครับภัยพิบัติสองรอบสามรอบทีเดียวนะครับในเขตเทศบาลเมืองสิงหนครนะครับล่าสุดเนี่ยพี่น้องที่อยู่อาศัยที่บริเวณริมทะเลหาดแก้วนะครับประสบปัญหาคลื่นลมนะครับ พัดพาเอา ทั้งลมทั้งคลื่นนะครับเอาเอาทำเอาทรัพย์สินบ้านเรือน ได้รับความเสียหายไปหลายหลังทีเดียวครับพี่น้องหลายคนพังหมดทั้งหลังเลยฮะพี่น้องหลายคนก็พังเสียหายไปบางส่วนนะครับแต่ว่าบางส่วนที่ว่าเนี่ยหลายหลังเราก็ดูว่ายากที่จะจะซ่อมบำรุงนะฮะอาจจะต้องรื้อแล้วก็ก่อสร้างใหม่แล้วก็ทำใหม่นะครับตอนนี้เนี่ยเทศบาลที่ผ่านมานะครับเราก็ได้ลงมาช่วยเหลือในเรื่องของ การดูแลเบื้องต้นนะครับไม่ว่าจะเรื่องอาหารการกินนะครับเรื่องของ เต็นท์เพื่อที่จะให้พี่น้องมามามาใช้สอยมาพัก อยู่อาศัยชั่วคราวนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในระหว่างการที่จะฟื้นฟู สถานที่นะครับที่จะจะจะ ดำเนินการต่อไป ส่วนวันนี้นะครับเทศบาลก็ได้ลงสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นกับทรัพย์สินที่เป็นบ้านเรือนนะครับ จำนวนทั้งสิ้นวันนี้เนี่ยทั่วทั้งเขตนะครับ หกสิบสามรายนะครับก็ทำงานร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่ทางงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับกองช่างเทศบาลนะครับกองช่างก็จะมีหน้าที่ไปสำรวจความเสียหายว่าโครงสร้างได้รับความเสียหายแค่ไหน กระบ้งกระเบื้องหลังคาอะไรต่างๆตรงนี้นะฮะแล้วก็ประมาณการมาเพื่อที่จะได้ สำนักปลัดเทศบาลก็ได้มาดำเนินการ ชดเชยความเสียหายเป็นการช่วยเหลือเยียวยากับพี่น้องในการที่จะได้ไปไปไปช่วยเหลือตัวเองต่อไปครับ